สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pim and Pink Channel ตอนนี้ก็อยู่ที่ T Villas Huahin นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
โอเคครับเข้าไปดูข้างในกันเลย
ห้องเราห้องแรก
ตรงนี้เป็นห้องที่เช็คอินนะครับ ไปเข้าไปดูข้างในกันนี่ครับ ห้องของเรา เอาของเข้าไปไว้ละนะ ไปห้องแรกเลยของเรา ไปไปดูกันเลยข้างใน ตรงนี้จะมีหลายโซนนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเราก่อนพาไปดูห้องเราก่อนนะครับ นี่ครับทางไปห้องเรา ห้องเราจะมีสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่ด้วย เย่เอาละครับ ไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปเลย นี่ครับ ห้องจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับนี่ครับอันนี้เป็นห้องนะนะอ้อมนะป้อมประตูประตูเชื่อมต่อกันได้นะ เชื่อมต่อกันแต่ถึงเวลาจะล็อกให้เป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ออกประตูหน้าใครประตูหน้ามันนะ
ใช่ ประตูหน้ากัน
นี่ประตูหน้าใครประตูหน้ามัน
อ่า
นี่ครับในห้องของน้องพิงค์ที่จะนอนกันนะครับนี่ อ่า
เตียงนุ่มมาก
แต่แม่บอกเตียงนุ่มมากเลย
ใช่แล้วหมอนอ่ะนิ่มมาก
หมอนนิ่มมากอ่ะ
ไม่ชอบหมอน
อ่ะไหนไปดูห้องน้ำเลยสิไปดูห้องน้ำเลยสิไหนไปเปิดห้องน้ำดูสิห้องน้ำอยู่ไหนพิงค์ ไปเลยเปิดเข้าไปดิเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
โอ้อย่างนี้น่าน่าเล่นซ่อนแอบ
โอ้โห เออน่าเล่นซ่อนแอบมากเลยครับทุกคน นี่ห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำอุ้ย <laughs> นี่ห้องน้ำนี่ทะลุมาห้องน้าอ้อมอีกแล้ว ทะลุมาห้องน้าอ้อมอีกแล้ว อ่า
ไม่
เอา ใครจะแอบ ใครจะแอบ ใครจะแอบให้แม่ปิดตาหาดีกว่า ให้แม่ปิดตาหาดีกว่าเนาะเอาไหม
โอเคนะ
อ่าแม่ปิดตาหาเร็วปิดนับหนึ่งถึงสิบนะครับหลบเร็ว
มันมีสองมันมีสองห้องอ่ะ
อ่ะ หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้า
เก้า สิบหาเลยนะครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วอาหาเลย
อ่าพร้อมไม่พร้อมโป้งอ่า เนี่ย ไปไหนนะไปไหนนะอ๋อห้องน้ำปิด อ่า ประตูห้องน้ำปิด เอเอล
ใต้เตียงมีเปล่าแม่ใต้เตียงมีเปล่าเตียงมีที่ให้แอบนะเตียงมีที่ให้แอบนะ
เฮ้ยใจออกไหมไม่เจอ
มีไหม มีไหม ไม่มี อ่าลองดูสิ
อาใต้ดิเว้
ตู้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 อยู่ป่ะตู้อยู่ป่ะ
ในตู้ในตู้ในตู้
ตู้อยู่ป่ะ ตู้อยู่
ตักแกะ
อ้าวไม่มีไม่มีไม่มีเอาไปดูดิ
ไม่มี เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยตอนแรกไม่ทันได้คิดอ่ะ เฮ้ยห้องน้ำปิดเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนดูห้องน้ำก่อนดิดิ
ดูดิห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่าเรียบร้อยครับพี่พิมแอบอยู่ใต้
เฮ้ยป้า
ใต้ใต้ที่ล้างจานไอ้ล้างหน้าครับ
เออเสื้อเสื้ออะไรสีชมพูนะ
อ่าต่อไปน้องพิงค์อยู่ไหน น้องพิงค์อยู่ไหน
ทำไมหมอนข้างที่นี่เล็กจังอะ
ฮะ
ทำไมหมอนข้างที่นี่เล็กจังอะ
เออใช่ทำไมหมอนข้างเล็กจังอะ
เฮ้ยหมอนข้าง
เฮ้ยหมอนข้างกระดิกได้
เฮ้ยหมอนข้างกระดุกกระดิกอะ one two three แม่ปิดตาอีกรอบหนึง
อ่ะปิดรอบตายอีกรอบอ่ะ
อ่านับหนึ่งถึงสิบโอเค
อ่ะนับหนึ่งถึงสิบเริ่ม
อ่ารอบสุดท้ายนะ
รอบสุดท้ายแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอาหาได้แม่
แต่เล่ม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 เอ้ยมันป่องป่อง นี่มีตัวอะไรอยู่ในนั้นนะ มันป่องป่อง แอบดูหน่อย มาเร็วมาเร็วทุกคน ได้ไหม เจอแล้ว
ตาพี่พิมพ์ครับจะหาพี่พิมพ์แล้ว
หาพี่พิมพ์
หาพี่พิมพ์หาพี่พิมพ์ก่อนหาพี่พิมพ์ก่อนพี่พิมพ์ไปแอบอยู่ไหนนะ
ตักแก
อยู่ไหม
ไม่มี
ใต้เตียงอยู่ไหม ไม่อยู่
ตักแก
ในตู้ก็ไม่มีครับเอาละพี่พิมพ์ไปอยู่ไหนนะไปดูซิไปดูซิไปดูซิ พี่พิมพ์อยู่ไหน ไม่มีเอาในห้องน้ำก็ไม่มี เอาใต้ซิงก์ก็ไม่มีเอา ห้องน้ำป้อมอะ ห้องน้ำป้อมอยู่ไหม
มีที่นึง
ไหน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 อยู่ไหม อยู่ปะเอาในตู้ก็ไม่มีเอาไปไหนอะเอา เอาเอา เอา
อุ้ยหายาก
เอาพี่พิมพ์ไปไหนอะ
ทำไมอ่ะ
เอา
หายากจังเอ๊ะ
เอา
ปองปอง
มันก็ไม่มี
มันก็ไม่มีปอง
เอา เอาแล้วครับจะหมดห้องแล้วหาพี่พิมพ์ไม่เจอตอนนี้
อ่า
เอาแล้ว อ๋ออยู่ในเตียงไหนนี่เตียงไม่มีเลย เอาแล้วเอาพี่พิมพ์หายได้ยังไงเฮ้ย เฮ้ยพี่พิมพ์ไปไหนนะ
มาที่ทุกคนไม่เห็นอะไรแป๊บ
อ๋อ
แม่เห็นเสื้อทางทางนอกประตูเมื่อกี้
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราพักผ่อนกันอ่าโอเคครับเราออกจากห้องมาแล้วครับเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆรีสอร์ทกันนะว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นสระรวมนะนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นสระรวมนี่ สระใหญ่มากฝั่งนี้สระรวม สระรวมใหญ่นู่นน่าจะเป็นสระเด็กนะ น้อยๆอยู่ มาเดินมาค่ะเดินมาเดินเลาะมาค่ะเดี๋ยวตก นี่ อันนี้น่าจะเป็นสระเด็ก นี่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  อ๋ออันนี้มีสระเด็กหน่อยๆอยู่ แต่ต้องมาอยู่ฝั่งสระรวมนะสระเด็กอะ อ่าฮะก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆอย่างนี้ครับดูครับนี่ โอเคไปเดินไปเดินมาทางนี้ต่อแล้วไป ไปเลยตามพี่ไปครับตามพี่ไป ตามพี่ไป อ่า ไปครับไปครับไปครับ เดินเข้าไปเลย นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นบ้านหลังๆนะ แล้วแต่ไซส์บ้านบางบ้านก็อ๋อ ถ้าเกิดบ้านใหญ่หน่อยนะครับจะให้ดูครับ บ้านใหญ่หน่อยเขาก็จะมีทางขึ้นข้างบนให้ โอเคครับ โอเค ไป เดินต่อ สุดทางเข้ารีสอร์ทแล้วเนาะ นี่จะเป็นหลังสุดท้าย โอเคครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขาเต่านะนี่ครับด้านหลังจะเป็นเขาเต่า ไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวเที่ยวทะเลกันดีกว่าอยู่ห่างจากรีสอร์ทประมาณห้าสิบเมตรนะไป
ไปดู
ไปเดินดูกันดีกว่า
อ่านิดเดียวก็ถึงทะเลแล้ว
โอ้ย
ไป
ดีๆอย่าเดี๋ยวโดนรถเขาลูก
นิดเดียวเราก็จะถึงแล้วครับทะเลอยู่แค่ตรงนี้เอง
มันมีแดดอ่ะมันเป็นเป็นสีเขียวเลยนะทะเล
อ่าไหนเถอะ
ใช่
อย่าเอาหัวที่อย่างเงี้ย
ตอนนี้
อ้อมอยากเห็นทะเลสี
มันจะพัง
ไปเดี๋ยวเดินไปดูก่อนจะยังเขียวอยู่ป่ะ
ตอนนี้เมฆ
ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วครับ
ฟ้ามืดทะเลก็เลยกลายเป็น
ตอนแรกตอนแรกมีแดดตอนที่เรามา
ถนนเลยขอบอก
อ่าตอนนี้มืดแล้วมืดแล้วไปเดินดูก่อน ไปเลยไปเลยมา
เปิด
ไปทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เออชิดไว้ชิดไว้ชิดไว้
ชี้ไว้ชี้ไว้ชี้ไว้ไป โอเค เรามาถึงริมหาดแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูริมหาดกันเลย ไปโอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ เมฆก้อนนั้นมืดตึ๊บเลย ไปแล้วครับน้องอ้อมวิ่งหน้าตั้งมาแล้วครับ
จับตามป้อมจับตามป้อม
ไหนดูเด็กๆมาถึงไหนแล้วเด็กๆมาถึงไหน เด็กๆกำลังลงอยู่ เอามาแล้วมาแล้วแล้วไหลแล้วไหลแล้วไหล โอ้น้อง น้องพิมพ์ได้หอยมาหนึ่งจาน หอยหอยเต็มเลย หอยเต็มเลยเออ โอเค
บ้านตรงนี้ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดฟ้าเปิด
แต่ฟ้าเราสวยมาก
โอเคใช่สวยสวยสวย
ดูดิฟ้าสวยมาก
สวยแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยหน่อย เออ
นี่
ไป
เด็กบ่นเรื่องเรื่องทรายเข้ารองเท้ามากตลอดทาง
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปขึ้นเขาตรงที่มีต้นไม้ต้นเดียวกันนะครับไป เดี๋ยวเราพาเด็กไปดูพระอภัยก่อนนะครับนี่
ไปดูพระอภัยมณี
ไปดูแล้วพระอภัยมณีอยู่ไหนนะ นี่ครับ
พระอภัยมณี กับนางเงือก
ใช่ตรงนี้เป็นพระอภัยมณีกับนางเงือกนะ
จะไม่มี ผีเสื้อ
ไม่มีผีเสื้อสมุทร อ่า
ผีเสื้อสมุทรอยู่ขุนเซียน
<laughs> โอเคตรงนี้จะเป็นลานหอยเลยนะดูครับทุกคน
ใช่
จะมีแต่หอย หอยทั้งนั้นเลยครับ
เขาเรียกว่าสุสานหอย
ใช่ตรงนี้สุสานหอยเลย นะครับ
เต็มเลย โอ้หอยเต็มเลย อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ไม่กัน
โอเค
หอยอยู่ไม่กันเลยอุ้ยพระไปนี่อ้าวปีพระไพมณีไปไหนอะ
ปีหายครับ หางเงือกก็หายไปแล้ว
ปีกับหางยังไง ปี
สงสัยสงสัยสู้มรสุมมาหลายหลายหลายรอบ
ใช่น่าจะพายุเข้า
ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้กัน ไปเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวข้างบนเนาะ ว่ามีอะไรข้างบน เห็นเขาบอกวิวข้างบนสวยเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันละไป ลุย นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหัวเต่าป่ะนะที่เขาเรียกว่าเขาเต่า อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับที่เขาเรียกว่าเขาเต่าเพราะเป็นหัวเต่าตรงนี้ อ่ะ ไป เราจะไปตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะ ไปเลยครับ ไป ลุยแล้วครับเรา นี่ครับ ออกมาตรงนี้แล้ว นี่เลย ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้หน่อย โอ้ สุดยอด สวย นี่ครับ ว่าสวยมากตรงนี้ นี่ พอลงมาถึงแล้วนะครับถึงเด็กๆอยู่กันละ เดี๋ยวไปดูสิ ตอนขึ้นไปเด็กทำอะไรกันไว้นะ ไปดูสิ น้องพิงค์ทำอะไรไว้คะ ไหนโชว์หน่อยสิโชว์ผลงานหน่อย ผลงานอะไรโอ้ ศิลปะเปลือกหอย
อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออะไรดีคะ
บ้านหอย
บ้าน
อ๋อบ้านหอย ศิลปะเปลือกหอยชื่อบ้านหอยนะครับผลงานของ Pim & Pink
ใช่
นี่ อ่ะล่มจะปิวล่มจะปิว ลมแรง อ่า ตะกี้วิวข้างบนสวยมากครับทุกคนที่พาไปดูตะกี้เนาะสวยนะ ดูครับเด็กๆโตขึ้นครับเด็กๆโตขึ้นกันอยู่ตอนนี้ โตขึ้น <laughs> อ้าวรองเท้าลอยรองเท้าลอยนะ <laughs>
ใส่แล้ว
พี่พิมใส่รองเท้าไว้ครับเดี๋ยวลอยลงน้ำ
ไม่หนูจะล้างรองเท้า
<laughs> รองเท้าตะกี้รองเท้าลอยนะ <laughs> เกือบเก็บไม่ทันครับเกือบเก็บไม่ทัน
เมื่อกี้พี่ตกใจหน้าเหวอเลย
<laughs> ลอยลงไปไม่เก็บนะเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน
ตกใจหน้าเหวอเลย
<laughs> โอเค
พี่ชอบที่เดินวิ่งไปเก็บรองเท้าไหม
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับห้องพักไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะอ่าโอเคครับ
โอ้น้ำใส
อ่ะเราเดินกลับมาถึงรีสอร์ทแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเกมลงสระกันได้เลยทุกคน เฮ้ ไป
ดูทำหน้าสวย
อ่าเปลี่ยนชุดเสร็จกันหมดแล้วครับนี่ครับเอ้าน้องพิง ทำไมชุดเป็นชุดนี้แล้วเหรอเอาและไอ้ยืดไปไหนแล้วล่ะคะ อ๋อทิ้งไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็น หมาโปนี่เอาหมายูนิคอร์น โอ้ยสวยเลยชุดว่ายน้ำใหม่ครับอ่าเดี๋ยวเราจะลงอ่างหน้าบ้านกันแล้วสระน้อยสระน้อยหน้าบ้าน เอาละครับถึงเวลาสนุกของเด็กๆแล้วครับ
ว้าว อ๋อ เอาละเอาละ
เอาน้องอ้อม อะไร แค่นี้ซัดแล้วเหรอ
หิวแล้วครับ
หิวแล้วครับ
ก่อนเพื่อนครับ น้องลงก่อนเพื่อนน้อง
ลงก่อนเพื่อนกินก่อนเพื่อนเลยครับนี่
ลงก่อนเพื่อน
โอ้น้องพี่สระน้อยของเรา เอาน้ำป้อมโดน น้ำกระจาย อันนี้ทำอะไรคะตัวน้อยทำอะไรคะ อ๋อกำลังหัดว่ายน้ำอยู่เหรอ
น้ำละ
อ๋อเหรอ ว้าวสระน้อย
อ๋อพ่นน้ำลงพ่นน้ำก่อน
นี่
พ่นน้ำดูก่อน
หน้าห้องเราเลยครับนี่หน้าห้องเรา
เออ
สระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องเราเลยสนุกกันเลย
อ่าเดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ
เราเล่นสระสระเล็กก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสระใหญ่กันต่อนะ
อ่าเราค่อย
อืม อ๋ออยากเล่นสระนั้นเหรอเดี๋ยวรอก่อนนะ ท่าอะไรดี
โทรศัพท์นะอ้อม
ก่อนเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพยายาม
<laughs> เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้
น้องนี่
อ่ะ เต้นเต้นเซ็กซี่หน่อยเต้นเซ็กซี่โชว์หน่อยโอ้
โอ้เอาเยอะ
ไหน
เอาไม่เอาแล้ว
ตาเต้นเซ็กซี่หน่อยเออเออเออ
เออ
โอ้ยถ้ามาแล้วโอ้ยผีเสื้อมาโอ้ผีเสื้อมา อ่าเดี๋ยวปล่อยเด็กเล่นน้ำบ่อนี้ก่อนนะครับสระน้อยนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปสระใหญ่ต่อเนาะอ่าโอเค ไปเลย นู่น <laughs> อยู่นู่นกันครับ ไปเลยไปเลยอยู่สระเด็กกันแล้วครับทุกคนตอนนี้ อ่า มีมีคอกมีคอกล้อมไว้ด้วย <laughs> มีมีมี
น้ำไทยครับ น้ำอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้น้ำอุ่นน้ำอุ่นครับ
น้ำอุ่น
น้ำ
ออนเซนอ๋อตรงนี้ออนเซนตรงนี้ออนเซน
นอนเซน เซนอนเซนอน
ตรงนี้ออนเซน โอ้ตรงนี้มาตรงนี้เร็วทำไม ตันตันแต่ อ๋อตรงนี้สระเด็กสระเด็กลงได้
น้องพิงน้องพิงตรงนี้
โอ้สระเด็กลงได้น้าอ้อมบอกว่าเล่นแค่สระนี้ก็พอ
ไปไม่ได้ มันไปไม่ได้
นี่ครับโอ้โห บรรยากาศ
อ่า ไปสลับกันนะป้อม
อืม ไป
เดี๋ยวจะโดนแล้วนะ
แม่อยากรู้ว่าตรงนี้ลึกเท่าไหร่นะ
รับด้วยรับด้วย รับด้วยนะ
เฮ้ยเอาครับลากนะป้อมลงไปแล้ว พี่พิมพ์ก็ดำผุดดำว่ายอยู่นู่น โอ้ย โอ้ยโอ้ย เกิดเกิดเกิดเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับหงายท้อง เกิดเกิดเกิดเหตุการณ์เด็กเด็กคว่ำ
ไปแล้วนะ
เอาละครับนี่จะมีการว่ายน้ำข้ามสระครับ
อ๋อเดี๋ยวมีน้ำป้อมถ่ายให้เดี๋ยวเราแข่งกันเลย
อ๋อจะให้พ่อแข่งกับแม่เหรอโอ้
อ่าเดี๋ยวว่าถ่ายเดี๋ยวว่าถ่าย
อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับทุกคนพ่อพ่อจะแข่งกับแม่นะว่าใครจะถึงฝั่งนู้นก่อนกันนะครับโอเคนะครับ
สองไป มาแล้วครับไปแล้วครับต่อให้ครับ ใครครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อ้าวโอ้โหเข้าชินชัยครับผม เอากลับครับไม่ไม่ได้ส อ่านะไหวไหมครับหนึ่งสองไป ต่อให้หนึ่งช่วงตัวฮะไปแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วครับ โอ้ยดูกองเชียร์ครับกองเชียร์ยังไม่ถึงครับ โอ้โห
ทุกคนดูอะไรนี่ครับ
ไอ้มันมีโฟมอยู่
ตอนนี้นะป้อมกำลังจะพาน้องอ้อมลงน้ำ ลากเหมือนเด็กครับลากเหมือนเด็กลากเหมือนเด็ก ไป เอาห่วงยางรั่ว เฮ้ยดูท่า ดูท่าดูท่านะอ้อม
ขามันลอยขามันลอยมันเสียว
ไม่เธอเธอลอง
มันปวดกล้ามแขนขามันลอยมันเสียว ด้วยหน้าหนาวเริ่มเสียว
นี่ครับเริ่มมืดแล้วนะครับ ไฟในสระเริ่มติดครับสีเขียวเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลย นะครับ อ่า สระเริ่มติดไฟสระเริ่มติดไฟครับนี่ข้างๆสระเริ่มติดไฟแล้ว พอเริ่มมืดแล้วนะครับก็เริ่มติดไฟให้เราแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ
ใจแม่ไปด้วย
เด็กบอกว่าแม่มาเล่นกับหนูหน่อยหนูอยู่คนเดียวหนูเหงาครับดู อ๋อ อ๋อ โอเค โอ้พี่พิมพ์ไปแล้วครับพี่พิมพ์ติดเจ็ตไปแล้วครับติดเจ็ตไปแล้ว ติดเจ็ตไปแล้ว เหมือนเรือหางยาว นะอ้อมบอกว่าเหมือนเรือหางยาวเลยครับไปเรื่อยๆครับ นี่ อันนี้ท่าเกาะบอดนะครับท่าเกาะบอดถึงแล้ว โอเคขึ้นได้เหรอ ขึ้นไหวเหรอไหวไหมครับดูครับ โอเคครับขึ้นมาแล้วครับ อ่าท่าท่าต่อไปครับเกาะบอดกลับครับนี่ ท่าเกาะบอดกลับมาแล้วครับ ตีขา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 ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ อ่าน้าอ้อมเป็นไงครับอายเด็กไหมครับ อ่าถึงฝั่งแล้ว โอเคครับ ทุกคนครับดู skill พิเศษครับว่ายถอยหลังครับ น้าอ้อมเขามีแต่ว่ายน้ำเดินหน้านี่ว่ายน้ำถอยหลัง นี่ครับสังเกตดูได้ครับโฟมอยู่นู่นครับตัวถอยหลังไปเรื่อยๆ เอาเอาเอา skill พิเศษ skill พิเศษ กลับมาอีกรอบครับ skill ถอยหลัง มา ตอนนี้เขากลับมาแล้วครับ skill ถอยหลังครับ skill ถอยหลังกลับมาแล้ว พี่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 พิมพ์ไปลักกลับฝั่ง ดูครับพี่พี่พิมพ์ลากนะอ้อมกลับฝั่ง หลานลากหลานลาก น้ากลับฝั่ง สนุกสนานกันไปครับวัน
อ้าวอ้าวไหว้ไหว้นี่จับอย่างนี้ครับ
อ่าแล้วกลับมาบ้านแล้วนะครับ อ่ากลับมาสระว่ายน้ำของเราเอง นี่ ตะกี้ เดินไปซื้อของมาอีก <laughs> ลูกชิ้นลูกชิ้น
มันมัน เรามาว่ายน้ำที่โรงเรียนหนูไม่
เนื่องด้วยน้ำจิ้มอร่อยก็ไปซื้อมาอีกรอบหนึ่ง
อร่อยครับ
เสบียงเต็มเลย นี่นี่เราไปซื้อซื้อลูกชิ้นกับเกี๊ยวมาอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับนี่
เกี๊ยวถูกและอร่อยครับไม่แพงครับผม้ถูกและอร่อย
โอ ราคาไม่แพงราคาไม่แพงราคาไม่แพง
ไม่มี
นี่สระมีไฟด้วยสระมีไฟด้วยครับ
อยากอยากกินเกี๊ยวอย่างเดียว
อยากกินเกี๊ยวอย่างเดียวเหรอได้เลยเดี๋ยวจัดให้
มา
อ่ะ โอเค
ไปดูดิ
เดี๋ยววันนี้เราแค่พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันใหม่นะครับทุกคน ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน สวัสดีครับตอนนี้เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู ทะเลสักหน่อย ว่าจะสวยไหม แต่เรามาตื่นขึ้นมาก็หกโมงกว่าแล้วนะตอนนี้หกโมงประมาณหกโมงครึ่ง ไปเดี๋ยวไปเดินดูกันครับ ยามเช้าของเขาเต่า สวยไหมครับทุกคน ไป ไปเดินดูกันก่อน โอเค ตรงนั้นเห็นมันมีทางขึ้นด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงทางขึ้นเออมันขึ้นไปไหน ไป เลย โอ้ ชมวิวไปเรื่อยๆครับชมวิวไปเรื่อยๆเลย ครับเดี๋ยวเรากินอาหารเช้านะนี่พนักงานทำความสะอาดโต๊ะของเรา
คือคือบริการตัวเอง
บริการตัวเองครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาขนมเอาของกินก่อนไป ไปเลยครับตามมาครับทางนี้ แน่ ที่กินอาหารมีอะไรบ้างวันนี้ ข้าวต้มไก่สับเนี่ยดูหน้าตาที่ไข่ต้มไก่สับหน้าตายังไงอ๋อแบบนี้โอเคมีฮอทดอกไข่ดาว มี ผัดซีอิ๊ว มีแตงโมด้วยแตงโมแตงโมกับสลัดเนาะแล้วก็พวกโอ้มีของของโปรดน้องพิมพ์ด้วย <laughs> มีของโปรดน้องพิมพ์ด้วย นี่ของโปรดน้องพิมพ์ น้ำ โอ้มีกาแฟด้วย ครบเซต อ่ะเดี๋ยวขอตักกับข้าวก่อนเลย อ่าหลังจากพ่อแม่กินข้าวเสร็จนะครับ เด็กตื่นมากินข้าวกันแล้ว เด็กพิงกิน ไข่ดาวอามพี่พิมพ์กินอะไรครับ
ซีเรียล
พี่พิมพ์กินซีเรียลกับแพนเค้กนะครับ แต่เราเห็นมีอะไรอยู่ในน้ำแวบๆนะครับ ดูครับ แต่เช้าเลยครับ
ปลาพยูนปลาพยูนว่ายกับเต่า
ปลาพยูนลงตัวแรกวันนี้
ว่ายน้ำกับเต่าอยู่
น้าอ้อมจับผิดวิธี
เอานะอ้อมจะปิดพิธี
ปลาพยูนว่ายน้ำเต่าเราเล่นน้ำทั้งคืนเลยไม่รู้ป่วย
ใช่
ไปอ่ะ
เต่าอยู่ทั้งคืนเลยวันนี้
ไม่รู้เต่าเราไม่สบายหรือเปล่านะ
เออเดี๋ยวเด็กบอกว่าเดี๋ยวจะรีบกินข้าวกินข้าวครับ เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำกันแล้วนะ อ่ารอบเช้ารอบเช้าเรามีเวลาให้เล่นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้อาบน้ำแต่งตัวกันนะครับ ลงน้ำนะครับ ลงน้ำกันแล้ว รอบเช้า รอบเช้าของเด็กๆครับ ไปแล้วครับว่ายน้ำไหนปอมแปมโอตีขาปอมตุ้มตุ้มตุ้มไปแล้วตุ้มตุ้มโอท่าจรวด โอ้ไปแล้วครับ
มือดูมือท่าพุ่ง
ท่าจรวดท่าพุ่งเหลาท่าพุ่งเหลา พี่พิมพ์เรียกว่าท่าพุ่งเหลานะถ้าเกิดทำมืออย่างนี้ท่าพุ่งเหลา โอ้พี่พิมพ์ว่ายกลับมารอบสองแล้วโอ้โหแข็งแรงมากเลยโอ้โอ้
อ่านักกีฬาทีมชาติของเรา
โอ้ โอ้ มาครับท่าจรวด ดูครับดูชัดๆท่าจรวดเขาครับ
จะลุก แข่งกันนะแข่งกันนะ
ว้าวจรวดจรวดจรวดโอ้
โอ้ยมีวนมีวน
อ๋อ
อ๋ออยากไปโดดอ๋อเราอยากไปฝั่งนู้นเราอยาก
อืม
ไปเลยไปเองเลย
อ๋อนักกีฬาทีม
ไป
เออ
ชาติของเรา
<laughs> นี่อะไรครับนวดหลังเหรอครับ
โอ้
นวดหลังอยู่นวดหลังอยู่ตรงนี้นวดหลังอยู่ โหยังดีนะครับสระเราตอนเช้าไม่ไม่ร้อนนะแต่สระใหญ่
ปวด
ร้อนร้อนเลยครับร้อนเลยสระใหญ่
นี่ค่ะ
เออ สระเล็กไม่ร้อนสระหน้าบ้านเราไม่ร้อนเล่นน้ำกันได้เลยครับตอนเช้านี้ นะ นี่ครับ
แล้วขึ้นใช่ไหม
นี่มาสาดฝั่งนี้นะ อ่าน้ำพี่มาหนึ่งตัว อ๋อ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 
ว้าว
กระโดดไกลด้วยนะ
เอาอีกไหมโดนอีกไหมเกิดอีกอ่ะ
เกิดอีกไหมอ่ะ อ่า
ระวังเหยียบกระโปรงนะฮะ
ต่อไปเป็นการประกวดรอบที่สาม
ท่าอะไรดีเอาท่าสวยๆหน่อย
อ่าแกว่งแขนแกว่งแขน อ่า
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มามา